รัฐบาลยังเจรจากลัวจะเสียดุลการค้า นะครับมันจะเสียก็ต้องเสียไปนะครับถ้าคุยกับเพื่อนบ้านไม่รู้เรื่องอย่างนี้ก็ต้อง กลับ แต่ณเวลานี้เราสามารถทำได้ในฐานะข้าราชการตำรวจเนี่ย โดยเฉพาะตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะครับ จับไอ้พวกปากดีนี่ก่อน ออกมาไล่ช่องทางต่างๆด่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ จิกปั๊บเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ส่งตัวกลับเลย ผมแนะนำอย่างนี้นะทำในที่เราทำได้ก่อน นะครับทำในส่วนที่เราทำได้ก่อน ส่งกลับไปเลยครับส่งกลับไปเลยมีอยู่หลายรายนะครับมีอยู่หลายรายคุณชื่นชมประเทศคุณก็กลับไปเหมือนคนไทยอยู่อเมริกาแล้วไปด่าประเทศอเมริกาเขาก็ส่งเรากลับนะครับ ตำรวจประสานกันแป๊บเดียวครับ มันจะใช้ชื่อจริงชื่อปลอมชื่อหลอกอะไรอย่างไงเนี่ยนะฮะตำรวจไซเบอร์เช็คให้ตรวจคนเข้าเมืองฝ่ายสืบสวนไป ดำเนินการ นะครับ ส่งตัวกลับไปก่อนนะครับ ส่วนคนอื่นที่ยังอยู่ในความสงบ ทำงานทำการเราก็ยังไม่ต้องส่งเขากลับก็ทำงานไป ให้พวกนี้จะเกลียด ผู้นำเขา นะครับว่าทำเดือดร้อน พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่บริเวณแนวชายแดนก็ไม่ต้องไปเครียดครับ ถึงเวลาแล้วเนี่ยท่านไม่มีข้าวสารอาหารแห้งกินเนี่ยเดี๋ยวคนไทยไปช่วยกันครับ เป็นเรี่ยวเป็นแรงนะครับ บริจาคข้าวสารอาหารแห้งส่งไปให้ท่าน นะครับท่านก็เป็นหูเป็นตาให้กับ เจ้าหน้าที่บ้านเมือง อาวุธยุทโธภัณฑ์ไม่ต้องกลัวครับ ลูกซอง5 นัดขนาด12ที่ กรมการปกครองแจกอพปร ไว้ป้องกันหมู่บ้านเนี่ยก็เรียกคืนมา เอาไปแจกประชาชนไว้ป้องกันตนเองแนวชายแดนตรงนั้นนะครับ มีอยู่แล้วของมีอยู่แล้วนะครับ ของมีอยู่แล้ว นะฮะ ไม่นั้นกองทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ครับ สมัยผมเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีผมไปตรวจอ้าวนี่ ข้าวหลามลูกซอง5 นัดใครมาฝากเขาไว้ตั้ง400กว่ากระบอกไม่ได้ใช้เลยเป็น 20-30 ปี แต่ละจังหวัดมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ฝ่ายปกครองเขาก็มาฝากไว้ที่ตำรวจกลัวหายไม่ได้ไปแจกให้ชาวบ้านกลัวชาวบ้านเอาไปล่าส่งล่าสัตว์ แต่ถ้ามันเกิด ภาวะอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราข้างในเนี่ยต้องเตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมเพราะว่าต้องนึกถึงไปตอนสมัย ที่เขมรมันรบกันเอง มันจะมีกองกำลังที่เข้ามาปล้นราษฎร ปล้นราษฎร ปล้นฆ่าราษฎร เขาก็ต้องมีอาวุธในการป้องกันตนเองเราก็เอาข้าวหลาม ที่แจกอปปลเนี่ยมีตั้งหลายหมื่นกระบอกนี่นะครับเอาไปแจกชาวบ้านแถวนั้น ไปฝึกไปซ้อมให้เขา เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันทหารเขายันอยู่แนวชายแดนเตรียมการปะทะกัน พอกัมพูชามันบอกไปขึ้นศาลโลกแล้วไทยไม่ไปยอมขึ้นศาลโลกมันก็เหลือวิธีเดียวนะครับมึงกับกูก็ปะทะกันเท่านั้นคุยภาษาคนกันไม่รู้เรื่องก็ต้องอย่างนั้นนะครับ คุณก็ไม่ต้องเข้ามาเราก็ต้องข้ามไป นะครับ พวกเราก็ช่วยกันส่งเสบียงผมคิดว่าคนไทยเนี่ยโอ้โหไม่ต้องครับ ถึงเวลาเนี่ย ประชาชนแนวชายแดนเหลือกินมีพอกินพอใช้ครับไม่ต้องกลัวครับแนวหลังเราเนี่ยเข้มแข็ง และสื่อออนไลน์เราเข้มแข็งนะครับยูทูบเบอร์ อินฟูแต่ละคนเนี่ยเข้มแข็งในการที่จะระดมคนไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าอยู่ว่างๆมีจอบก็มีเสียมก็ขุดหลุมหลบภัยเข้าไว้หน่อยหาทางหนีทีไล่เข้าไว้หน่อยนะครับ เด็กผู้หญิงอะไรยังไงก็วางแผนกันเข้าไว้นะครับเด็กนักเรียนถ้ามันยืดเยื้อติดพัน จะต้องย้ายไปเรียนตรงไหนจะต้องไปอยู่ยังไงผมรู้ว่ามันลำบากทำให้ทุกท่านลำบาก แต่เราต้องรักกันนะคนไทยไม่เสียเอกราชแน่นอนครับถ้าเรายังรักกันนะครับ แนวชายแดนจุดปะทะนะครับ แนวชายแดนจุดปะทะนะครับ เขารู้อยู่ครับ50 กิโลเมตรจากแนวชายแดนเนี่ยมันอยู่ในเขตวิถีของกระสุนปืนใหญ่ นะครับ มีปัญหาตลอดเลยครับเขมร ผมอายุ70แล้วมีปัญหากับเขมรตลอด ไม่รู้เป็นอะไรนักหนานะครับ คนไทยมันไม่มีทางมายึดประเทศไทยได้ครับ ผมจะบอกท่านนะ ประเทศไทยเนี่ย มีข้าวหลาม ทั้งปืนสั้นปืนยาวอยู่ในมือประชาชนเนี่ย10 ล้านกว่ากระบอก มึงลองมายึดสิ ประเทศไหนก็ลองมายึดสินะครับประเทศไหนก็ลองมายึดสิ ยึดไม่ได้แล้วครับ ประชาชนสามารถช่วยเหลือป้องกันตัวเองได้ ต่อสู้ป้องกันชีวิตได้นี่ไงครับท่านรัฐมนตรีอนุทิน เวลามันจะมีศึกสงครามบ้านเมืองอย่างเงี้ย ท่านสั่งห้ามนำเข้า ข้าวหลามเข้ามาในประเทศ นะครับจำกัดสิทธิ์ชาวบ้านไม่ให้มี เวลาเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างเงี้ยถ้าเกิดลบกันตึ้งตั้งเข้ามาเนี่ยจะสั่งของเข้ามาก็ไม่ได้แล้ว นะครับ มันต้องคิดยาวๆอ่ะ เงินที่มาซื้อก็เงินชาวบ้าน เงินไม่ใช่เงินภาษี รัฐบาล นะครับเป็นเงินชาวบ้าน แล้วบ้านเราไม่เคยมีชาวบ้านจะมาจับอาวุธยุทโธภัณฑ์ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ที่อนุญาตออกไปคนที่อนุญาตแต่ละคนนายทะเบียนจะอนุญาตเขาก็คัดคนดีๆแล้ว นะครับ ข้าราชการ จะขอเป็นสวัสดิการ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีคุณภาพแล้ว นะครับไอ้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีปัญหามันก็ไม่เอาข้าวหลามที่ได้รับอนุญาตมาก่อเหตุไอ้นั่นมันคือพวกวัยรุ่นหัวรุนแรง มันก็มาปล้นมาชิงเอาจากค่ายทหารจากหน่วยป่าไม้บ้าง จากตำรวจบ้าง โอ้โหท่านคิดสองมุมครับผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วโดยส่วนตัวท่านกับผมก็เคารพนับถือกันสนิทกันนะครับ แต่ท่านไม่ฟังเลยท่านไม่ฟังเลยนะครับ ท่านไม่ฟังเลยไม่รู้ท่านไปเชื่อใครนะ ผมเคยเรียนกับท่านสมัยท่านพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเป็น นายกรัฐมนตรีนะผมบอกว่า ชาวบ้านเขายังมีกำลัง นะครับเรา ให้เขามีและใช้เถอะครับ ให้เขามีและใช้เถอะครับ เวลามีเหตุการณ์บ้านเมืองเขายังปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน เขายังเอามาต่อสู้ฆ่าศึกศัตรูได้ เหมือนกับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองประชาชนจับ ข้าวหลามขึ้นมาต่อสู้ นะครับ แล้วไอ้อาวุธยุทโธภัณฑ์ที่มันอยู่ในมือประชาชนมันทำอะไรมันสู้ทหารเราไม่ได้ นะครับสู้ทหารไม่ได้นะครับ มันไม่ทะลุเกราะเรามาได้แล้วแค่ลูกซอง ข้าวหลามพก และเงินชาวบ้าน เวลามีศึกสงครามเข้ามาหรือเราประกาศกฎอัยการศึกตึ้งต่างชาติเขาไม่ยอมส่งให้เรานะครับเขาไม่ยอมส่งให้เรา นะครับ ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเขาไม่ยอมส่ง ข้าวหลามให้เราแล้วตอนนี้บ้านเมืองปกติเราเตรียมพร้อมเขาไว้ก่อน ผม ว่ามันมีประโยชน์นะครับท่าน พลเอกประยุทธ์ท่านก็เมตตานะครับท่านก็เห็นด้วยนะครับ ท่านก็ไม่ขัดข้องนะครับท่านพลเอก ประยุทธ์ ตอนเป็นนายกนะครับท่าน พลเอกประวิตรเป็นรองนายกความมั่นคงและท่านพลเอกอนุพงศ์นะครับ แต่นี่รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ไปจำกัดสิทธิประชาชน ไปจำกัดสิทธิประชาชน ผมก็ไม่เข้าใจครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับ ที่จริงรัฐบาลที่มาจากปฏิวัติรัฐประหารที่จะจำกัดสิทธิประชาชนกลัวประชาชนลุกฮือมาต่อต้านนะครับ แต่นี่ท่านมาจากการเลือกตั้ง